สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับนี่วันนี้วันที่ห้านะครับพฤศจิกายนครับนี่ เพราะว่าเห็ดเขาไข่ออกอีกครับ มาดูกันครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูได้ปลาครับนี่ ปลาได้ครับ ดอกแรกครับนี่ ตูมๆนี่ครับนี่ ไม้เก่าไม้เก่าเลยครับนี่ ครับลองตูมครับนี่ นี่ครับ สองตูมนี่ครับ ครับปวกแดงครับนี่ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกครับนี่ เจ็ดแปด นี่ก็ใช่ครับเก้า สิบดอก สิบเอ็ดสิบสองกำลังริมๆขึ้นนะครับ สิบสามสิบสี่ครับ นี่ครับโอ้มาช่วยกันเก็บนะครับเด้อนี่ มัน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  ครับบอกแดงครับนี่ ปลาอยู่หมู่หนึ่ง กำลังตูม มารอบเที่ยงครับอันนี้ งัดงัดครับงัดทั้งงัด ขาใหญ่ๆครับ กำลังขึ้น อุ๊ย มาเรียนมีดใหญ่อ่ะ ครับ หมูเดียวครับนี่ หมูพ่อใหญ่ครับนี่หมูพ่อได้ พ่อได้กินนี่ครับ โอ้เห็ดปวกก็มีดอกเดียวเนาะ บ่มีหมูแล้วนี่ ดอกกำลังงามครับ มีดอกเดียว ครับเห็ดปวกครับนี่ สี่ดอก ห้าดอกมันโรยแล้วครับนี่ กินได้ครับ นี่ครับ สี่ดอกงามๆเลยครับนี่ มีอยู่ห้าดอกนะครับนี่เห็นดอกหนึ่ง ตุแล้วดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ โอ้นี่ขายาวเลยครับรุ่นนี้ ดอกงามๆนี่ดอกนึงดอกตุ้มๆนี่สองดอกครับนี่ ครับสองดอกงามๆเลยครับนี่ สี่ดอกครับ สองดอกครับ สามดอก อืม สี่ดอก ห้าดอก หกดอกครับ เจ็ดดอก อืม ตุ่มตุ่ม สอง นี่เม็ดเลย ครับ อยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ครับ ครับเก็บได้ถุง ถุงมาวันนี้ ได้กระตามาครับ กำลังงามๆอยู่ หนึ่งดอกสองดอกครับเนี่ย อีกดอกใหญ่ๆงามๆ สามดอก อืม หอมดุ่มเลย ครับผมมาดูผลงานวันนี้ครับ วันนี้มากับพานบินครับวันนี้มีหมูครับวันนี้พานบินครับพานใหญ่ประจำป่า นี่ครับผลงาน รอบเย็นนะครับวันนี้ประมาณสามโมงแล้วครับนี่ นี่แหละครับผลงานวันนี้เขาไข่ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ เขาไข่ดอกยาม มากับพานบินนะครับนี่พานประจำป่า
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> พอได้พอได้ไปกินครับผม ครับผมสำหรับเอ่อคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้ามีอะไรดีๆผม เดี๋ยวผม ส่งในช่องดูต่อครับนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปลุยเฮ็ดโคน
ครับผม นั่นเลยเห็ดโคนกำลังออกครับตอนนี้ช่วงนี้เห็ดโคนเห็ดโคนไอ้ปวกจิกนะครับปวกจิกกำลังออกหลายวันนี้ในปวกแดงพอได้ไปกินอยู่ครับนี่ คนก็เชิงไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เนี่ยดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ ครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมที่รับชมที่รับชมทุกคนครับผมนี่ <laughs> ร่ำรวยเงินทองสุขุทุกคนครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมอย่าลืมช่องน้อยโคราชนะครับช่องน้อยโคราชบ้านเองครับผม ไปเตรียมเตรียมกลับบ้านแล้วครับนี่ฝนก็ตกนี่ วันนี้วันที่ห้าครับวันที่ห้าสี่หรือห้าพฤศจิกานี่ ห้าแล้วเนาะ